สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการแกะรอย Sector หุ้นรายไตรมาสนะครับ ประจำ EP ที่ 7 นะครับ กลุ่มค้าปลีกนะครับ วันนี้พบกับผมณัฐพลคำนวณผลนะครับ ภาพของกลุ่มค้าปลีกนะครับในไตรมาส 4 ที่ผ่านมาต้องบอกว่าไม่สดใสนะครับ ติดลบไปประมาณ 43% นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้านะครับ แรงกดดันหลักๆ เป็นเพราะว่า quarter 4 ปี 22 นะครับทาง CPALL กับ Makro เนี่ยมีการบันทึกกำไรพิเศษจากการปรับโครงสร้างธุรกิจนะครับก็คือการถือหุ้นโลตัสนะครับ อันนี้เนี่ยก็เลยทำให้ภาพเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้านะครับกำไรจะ drop ลงค่อนข้างแรง แต่ถ้าสมมุติว่าตัดรายการดังกล่าวออกไปนะครับตัว non profit หรือว่ากำไรปกติเนี่ยก็ยังถือว่าโตต่ำๆนะครับโตเพียงแค่ 1% นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้านะครับสาเหตุหลักๆเป็นเพราะว่าอะไรนะครับที่ทำให้กำไรใน quarter นี้อาจจะไม่ได้เด่นมากนะต้องบอกว่าแรงฉุดอยู่ที่ผู้ประกอบการ 2 ตัวก็คือ CPALL กับตัว Global ที่รายงานงบที่อ่อนแอกว่าคาดนะครับ CPALL เนี่ยเกิดจากในเรื่องของการบันทึกค่าใช้จ่ายในเรื่องของตัวพนักงานที่สูงกว่าที่นักเราและตลาดคาดหมายเอาไว้นะครับทำให้ภาพของ Q on Q เนี่ย drop ตัวลงไปประมาณ 24% แล้วก็ Year on Year เนี่ยโตเหลือเพียงแค่ 4% นะครับในฝั่งของ Global เนี่ยกำไร drop ลงทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q เป็นเพราะว่ามีการตั้งในเรื่องของค่าใช้จ่ายสินค้าล้าสมัย นะครับนอกเหนือจาก 2 ตัวนี้ที่กำไร ดูเหมือนค่อนข้างอ่อนแอแล้วเนี่ยต้องบอกว่า ภายใต้สิ่งที่ไม่ดีก็เห็นภาพของตัวผู้ประกอบการที่มีการเติบโตที่ค่อนข้างโดดเด่นเลย ซึ่งต้องบอกว่ามี 2 เจ้านะครับที่กำไรโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ที่โดดเด่นนะครับ โดยก็คือตัว CRC และก็ BJC นะครับอานิสงส์หลักๆมาจาก 2 เรื่องเลยนะครับขา top line ได้อานิสงส์มาจากในเรื่องของตัวภาพการท่องเที่ยวที่ดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการเข้าสู่ High Season นะครับในฝั่งของตัว ขาของตัว Margin นะครับทั้งคู่ก็ทำได้ดีนะครับในส่วนของตัวCRC เนี่ยได้อานิสงส์จากในเรื่องของตัว Product Mix นะครับสินค้ากลุ่มแฟชั่นโตดี ตัว BJC เนี่ยได้อานิสงส์จากตัว Big C นะครับที่ Gross Profit Margin ของตัวBig C เนี่ยฟื้นตัวดีขึ้น Outlook Quarter 1 เป็นยังไง ต้องบอกว่าเรามองภาพดูค่อยๆ ฟื้นตัวดีขึ้นนะครับ เราคาดว่ากำไรน่าจะโตเร่งขึ้นในลักษณะของ year on year นะครับ แรงหนุนหลักๆ ยังเป็นขาของรายได้นะครับ ที่เราคิดว่า same store sale น่าจะมีการฟื้นตัวในอัตราที่เร่งมากขึ้น จาก Q4 เนี่ยโตประมาณ 3% Q1 เราคิดว่าน่าจะโตในเลเวลประมาณ 5-6% Key Driver ที่สำคัญเนี่ยยังคงมาจากขาของตัวภาพของการท่องเที่ยวที่จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเริ่มเห็นการเติบโตที่โดดเด่นมากขึ้นนะครับในช่วงของ 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโตเป็นคิดเป็นประมาณ 60% ของช่วง pre-covid แล้วนะครับแล้วก็กลุ่มนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยต้องบอกว่า ตัวการใช้จ่ายเนี่ยประมาณ 60% นะครับ relate กับตัวธุรกิจค้าปลีกนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยก็คือมีปัจจัยเสริมจากในเรื่องของมาตรการภาครัฐนะครับ quarter 1ถ้าจำกันได้ต้นปีเรามีมาตรการช็อปดีมีคืนนะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยเด่นกว่าปีที่แล้วตรงที่ว่า ให้ลดหย่อนถึงประมาณ 40,000 บาท มากกว่าปีที่แล้วนะครับประมาณ 10,000 บาทนะครับตรงนี้เนี่ย Target Group ก็คือกลุ่มลูกค้าในเมืองนะครับที่เสียภาษีเป็นฐานภาษีหลักนะครับแล้วก็กลุ่มที่มียอด billing per ticket ค่อนข้างสูงเนี่ยก็จะได้อานิสงส์เชิงบวกนะครับจากประเด็นดังกล่าวเนี่ยเยอะกว่ารายอื่นๆนะครับภาพของ Same Store Sale ถามว่าใครโตค่อนข้างเด่นในช่วงของ quarter 1ต้องบอกว่า CRC ยังเป็นคนที่ Same Store Sale นะครับโตในอัตราเร่งนะครับในช่วง quarter 1นะครับตามด้วย ILM โตในระดับ Double Digit ทั้งคู่นะครับในส่วนของตัวที่ยังอ่อนแออยู่ก็ยังมาจากตัวดูโฮมแล้วก็ Global ที่มีแรงกดดันจากราคา tech เหล็กฐานสูง แล้วก็ ตัว ลูกค้าในกลุ่มที่เป็นรับเหมาภาครัฐนะครับชะลอคำสั่งการส่งมอบงานนะครับ outlook full year ของกลุ่มนี้เป็นยังไง เรายังคงมองว่าโตดีนะครับ โดยภาพเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเห็นการเติบโตในอัตราที่เร่งมากขึ้นนะครับในช่วงที่เหลือของปีนะครับ เรายังคงมองว่าเติบโตกว่า 30% นะครับ โดย Key Driver หลักๆ ก็คือในช่วงที่เหลือเนี่ยน่าจะเห็นแรงผ่อนคลายนะครับเกี่ยวกับทิศทางของต้นทุนนะครับที่ มีมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวต้นทุนค่าไฟที่ณวันนี้เองเนี่ยภาครัฐอยู่ระหว่างการพิจารณาปรับลดค่า FT นะครับซึ่งจะ Impact ตั้งแต่ Q2 เป็นต้นไป กลุ่มที่น่าจะได้อานิสงส์เชิงบวก ยังเป็นกลุ่มที่เป็น ใช้ ตัวค่าไฟเยอะนะครับก็คือ Staple Product แล้วก็ Department Store เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพในกลุ่มนี้นะครับภาพเต็มปีนะครับเรามองว่าภาพของตัว Staple Product หรือว่าสินค้าในชีวิตประจำวัน แล้วก็กลุ่มห้างสรรพสินค้าจะมีการเติบโตที่โดดเด่นมากขึ้น Top Pick ในกลุ่มนี้เราเลือกเป็น BJC ให้ Target Price อยู่ที่ 44 บาทนะครับ จากขาของตัวกำไรในปีนี้ที่ยังคงโตโดดเด่นต่อเนื่องประมาณ 28%แล้วก็มี Catalyst ในระยะสั้นจากการที่อยู่ระหว่างการพิจารณาเอา Big C เข้าตลาดนะครับในส่วนของตัวเบอร์ 2สำหรับ Top Pick ในกลุ่มนี้ก็คือ CRC Target Price อยู่ที่ 50 บาท จากภาพการเติบโตที่ยังโดดเด่นต่อเนื่องนะครับในภาพของปีนี้แล้วก็ Q1 ที่เราคิดว่าเติบโตน่าจะโดดเด่นที่สุดในกลุ่มนะครับให้ Target Price อยู่ที่ 50 บาท อันนี้เป็นภาพโดยรวมของกลุ่มค้าปลีกนะครับ ก็วันนี้ผมขอจบรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ